สวัสดีครับพี่น้อง เอาถือกล้องเนี่ย ได้ถือจากไหนเนาะ
แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง
เออ จบ
แป๊บนึงใส่นี่ก่อน
เก็บของกันแป๊บหนึ่ง very good very good แปลว่า
เนี่ยครับ แม่
very good แปลว่า
มาถึงเขาก็ใช้ผมถ่ายเลยอ่ะ ผมก็อยากจะมาบอก
very good แปลว่าอะไร
ผมก็อยากจะมา
ดีมาก
หาน้องมาคุยกับน้อง
คุณทำได้ดีมาก
มาช่วยน้องเก็บของ
ไป thank you
มากอดน้อง ดูดิมาถึงก็ให้ผมถ่าย ไอ้ถ่ายไม่ธรรมดาไม่เท่าไหร่นะแม่ ดูดิ อันนี้ของผม อันนี้ของน้อง อ่ะ ก็ต้องดูสองช่องนะ ถ้าแม่แม่ไม่ดูสองช่องนะไม่รู้จะพูดยังไง
อืมเสียงหัวป่ะล่ะ มา
อันนี้ไอโฟนอะไรอ่ะ
อะไรครับ
อันนี้ไอโฟนอะไรเหรอ
อันไหน
เนี่ยไอโฟนอะไรอ่ะ
สิบห้า
วาย
โปรแม็ก
วาย
ขอบคุณผู้ช่วยวันนี้ด้วยมาเก็บของช่วย เขาเน้นเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่เนาะ
วันนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราก็ไปสแกนแสดงที่
อยากเข้ากรุงเทพเร็วๆ
ปราจีนบุรี
อยากเข้ากรุงเทพ
ทำไมเหรอ
อยากคิดถึงกรุงเทพ
แหมพออยู่กรุงเทพนานๆก็
โอ้ยแบบของนรบาทก่อนนะ เก็บของแล้วแล้ว
ว่า ที่ <coughs> เป็นแป๊บหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่มา
ใจสิเก็บเอียงก่อนเว้ย
แม่นเอาเก็บเอา
แล้วแล้ว ไปนอนใส่ล่ะ
ไปนอนรีสอร์ท
อยู่ไกลงานเลยบ่
จัก
สิไปงานเลยบ่ไปงานบ่ได้ดิสร้างป่า
น่าจะอยู่แถวนี้ก่อน
ไปกันก็ไปพร้อมกันไป
มื้อนี้เต้ยลาเร็วคัก เพลงเดียวหนึ่งบ่
เว่าเผื่อนจริงเนาะสูงเดียวหลายเพลงอยู่เด้อ ค่อยๆเก็บ อันนี้ต้องเก็บเองนะแต่ผู้ใดเก็บให้บ่ได้ดิ เดี๋ยวจะมาถึกใจ
บ่ถูกใจก็ต้องเก็บเอง
อะไรนะ
ไม่ถูกใจก็ต้องเก็บเอง
เนี่ย
ปกติทุกเย็นก็จะมีเวลาให้กันแต่ตอนระยะหลังมาเนี่ย
เอาไม้แก
มันน่าเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยครับแม่แม่ๆเขามีเวลาให้ผมเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าผมทำอะไรผิดไปอ่ะ
ว่าแบบนี้เขาจะว่ามาเขาจะประสาทขึ้นแล้วว่าแบบนี้ ประสาท
เฮ้ย ของใครอ่ะ มานะ มานะ
อะไรครับ
ของใครน่ะ
ของนี่
เดี๋ยวแม่แม่เขาเห็นเขาเข้าใจผิด
เอาไม่เอา อ่ะ น้องมานะไม่ไม่ทำไม่ไม่ไม่นี่หรอกไม่ใช่ว่าไม่ทำเลยแบบนี้ ก็ไม่ได้เล่นเนาะ
กินน้ำอะไรอ่ะทำไมพี่เคยเห็นเลยทางเกาหลีเหรอยี่ห้อของเกาหลีเหรอ อุ้ยน้ำยี่ห้อเกาหลีเหรอ อะไรทำไม ไปไหนมา ไปไหนมาทำไมไม่ดูแลมานะดีๆเนี่ย พี่ต้องมาหามานะตั้งหลายรอบ
ก็ไปกับพี่นั่นแหละพี่พาไปไหน
อ้าว อ้าว
แล้วว่าแบบนั้นตั้งแต่ทั่วก็ต้องอาผมอีก แล้วยังมีเวลาพักอยู่เห็นแล้วแบบ
แม่แม่ๆเอาอย่างนี้ดีกว่าดู
ผม ผมบอกแล้วไปพักเองเลยอะ
แม่แม่ๆดูเอาอย่างนี้ดีกว่าคำพูดผมเนี่ยเชื่อได้ประมาณสักเก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แต่เขาคิดจริงค่ะ
มีความเชื่อใช่ไหมนอกนั้นเชื่อไม่ได้ใช่ไหม
เชื่อไม่ได้เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เชื่อไม่ได้
บัวแม่แม่เพื่อเข้าใจอยู่ขับรถไงแล้วก็ต้องไปพัก
ไปก่อน เออ
มันไม่หลอดบอก
ใช่ครับ แต่ผมก็เข้ามาดูกับน้องนะ
บอ
อยู่กับน้อง
อันนั้น พอพอมันจะไปเลย
ไปกับไปห้องแล้วเลย
ตอนนี้ก็คือรีบเลย
ไป
ตาย
เมื่อวานนี้ก็อุตส่าห์เราอุตส่าห์แบบเออขับรถตามกันนะอย่าไปนอนที่เดียวกันนะ
ใช่ แต่ว่า
เฮ้ยเสียใจ
ไปจอดเซเว่นก็เลยพัดจาก
เราอุตส่าห์
โอ้ย จะมาลำคาญแต่น้อง
เราอุต เราอุตส่าห์แบบ อะไรนะจองที่พักแบบติดริมเขื่อน วิวบรรยากาศสวยๆพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามมาก
จังได ก็พาเข้าไปบนโรงเรียนผีสิงทางไหนบุ
โมแมนแล้วก็
อยากสั่งท่องนโมตัสสะเอาเข้าไปว่าสั่นให้อยากสั่งผัวสั่งตู่บางไงเนาะ
แล้วก็อันไปพักหมองเขาไปอันแล่นหนีออกมานั่นล่ะ
อุ้ยตรงนั้นมันดี ดีจะตาย
แซ่บไม่ได้ก็ไปกินแน่นี่
เตียงนุ่มมากอ่ะ
เจ็บเจ็บเอาเจียวเจียวเจียวเจ็บเจียวนี่เมียคนไหนมาเนี่ย
น้ำเปล่าน้ำ
วันนี้ยังไม่ร้องเพลงให้แม่นาฟังเลย
แซ่บคักสองมือยังไม่เบิด
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เรียนเขาห้องน้ำเขากับทัน
ไปไปเลย
ได้ไหมเราเออ หากเธอหัวใจยังว่าง
เอาไปกินเลยเอาให้
จะคอยขัดทู
เสียงนี้ ที่ดัง
เว้ยสกัดดาวรุ่งแล้ว
แม่จ๋าจงฟังเสียงมานะไงเล่า นี่คือมานะคนเก่า ยังเฝ้าตามหาให้กับสกุล
เอาเลยครับกำหนดเลยครับ
ลุ่มลงเออสวรรค์ลืมพ่อลืมแม่วัวควายของมานะตายแย่ซ้ำนี่ล่ะมันสิม่วง
เอาเลยครับเดี๋ยวกำหนดเลยครับไทยเอ็มวีนะครับไปไหนดี
ไอ้กดไปใส่
ทำไม
ไปอาสผมเฮา
เออเราเอามาให้อยู่
เอาเออเรามาให้อยู่แล้วอยู่
หลากเนี่ยคุณพี่เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปหาเตาก่อนนะ
เอาเอากล้องมาสิจะไปถ่ายเขาทำไมล่ะกล้องนั้นน่ะ
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
อุ้ยกล้อง iPhone 15 Pro Max คือมางามแท้
เด้เนาะ
กล้อง iPhone 15 Pro Max คืองามแต่ขาวจูนพูนอยู่บ่นี่เอา
เอาเปานี่นี่เอาสิบห้านี่เหมือนกันสิบห้าอุ้ยทำไมเหมือนกันเลย
ค่ะจาก iPhone 15 Pro Max
ครับ
สีเทาแต่หน้าไม่เทา
ครับ อ่า yes very good
แต่มันเห็นความจริงแน่เนาะ
ฮะ
กล้องมันชัดมันเห็นความจริงนะ เออ อย่าไปใกล้กล้องเขา
กล้องไหน
กล้องนั้น
ห้องนี้ด้วย
เออ
โอ้ยไก่บ่ได้อันอันนี้กล้องหยังเนี่ย
iPhone สาม พี่เออ
iPhone 3บ่บ่ได้มันบ่รองรับอันใบหน้า
iPhone สาม
มันสิเท่าโพด
มันมัวอยู่ มันบ่ค่อยเห็นหน้าคือบ่เอิ้นกันแน่อยู่ใกล้ๆกัน
พี่ชายน้องมานะ
ฮะ
คือบ่ไปเอิ้นพี่แน่
พี่รับบ่
รับตัว
อุ้ยทำไมกล้องชัดจังอะ
ฮะ ผู้ใดผู้ใดขึ้น เปล่าว่าแมนเพราะว่ามันเลิกตีสี่เนาะ
โทรศัพท์สวย
เวลามันเปลี่ยนเนาะ
ชอบไหมสีนี้ล่ะน้องมานะชอบสีนี้
ชอบ ชอบรับก็ไม่ไผเอิ้นไผบ่ได้รับ
มันหมานได้อายเด้อเอาปิดคลิปให้เนี่ยเอา
ว่าบ่เคยขาดเตยลาใจพี่น้องครั้งแรก
สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่มีอย่างหลายครับ
ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยว
ก่อนหน้านี้ก็แค่เมาแล้วก็
ครบแล้วบ่
ครบแล้ว
บ่ขึ้น
ฝากติดตามช่องน้องมะนะเพชรบ้านแพงนำนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องวันที่ 10 นี้งานวันเกิดน้องแล้วนะครับใครที่จะมาเซอร์ไพรส์อยู่ที่งานงานอยู่ที่ไหนนะ
บ่เคยหลับยาว
วัดบำเพ็ญใต้ หน้าวัด
รามคำแหงนะครับหน้าวัด
หน้าวัดบำเพ็ญใต้
หน้าวัดบำเพ็ญใต้ มาเจอกันได้ครับ
ครับ
มาเซอร์ไพรส์น้องกัน
ครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมสวัสดีคร
บ๊ายบายครัับอ่ะกดให้หน่อย
บ
กดให้หน่อย
ติ๊กติ๊ก
กดนู่น
เอาไปติ๊กติ๊ก
กดนี่
ติ๊กติ๊ก
ไปแล้ว บ๊ายบาย.